แล้วคนเขาเบิ่ง ฟังเสียงแซ่บเสียงคนเบิ่ง
สำหรับเรื่องเกี่ยวกับคาถา สวัสดีครับ ผมช่อง พ่อมดเตโชนะครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านครับ เรื่องเกี่ยวกับคาถาสมัยก่อนนะครับ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ขลังนะครับ สำคัญว่าเราทำจริงไหม เรื่องของเวทมนต์คาถามันเป็นบาทของอภิญญา คนจะทำอภิญญาต้องเป็นคนเด็ดขาด จริงจัง สม่ำเสมอ ไม่ย่อท้อ สมัยนี้บอกให้ไปท่องคาถา หลวงพ่อ วัดท่าซุงท่านมีคาถาอยู่บทหนึ่ง เรียกว่าคาถาเงินล้านนะครับ ถ้าหากว่าใครท่องจะรวย ท่านบอกว่าอย่างน้อยให้ท่อง7จบ 9จบ โยมหลายคนมาบ่น หรือว่าฆราวาสเราบ่นหลายคนนะครับ บอกว่าอยากจะรวย ถามว่ารู้จักคาถาเงินล้านไหม รู้แล้วเคยท่องไหม เคย ท่องวันละกี่จบ ผมถาม 1จบมันน่ารวยอยู่หรอก 1จบมันน่ารวยอยู่ ผมบอกไปท่องไม่ต้องมาก วันละ108หรือ300จบก็ได้ เขาถามแล้วอาจารย์เคยท่องวันละกี่จบ ผมบอกเคยท่องสูงสุดประมาณ 1,200 มันหมดวันซะก่อน คือท่อง กันแบบเอาคุณภาพ ไปช้าๆ อย่ารีบ เหมือนกับกินข้าว ค่อยๆเคี้ยวหน่อย เอาคุณภาพ ว่าไปเรื่อยๆ สบายสบาย สบายใจไม่ต้องไปนึกอะไร คิดว่าเราทำเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ของที่ดีที่สุดที่ครูบาอาจารย์ให้มา หน้าที่ของเราคือท่องบทเป็นการรักษาไว้ ถ้าเราท่องทำอย่างแบบนี้จริงจังสม่ำเสมอ ไประยะหนึ่ง ผลที่มันสะสมตัวมามันจะเริ่มกด เริ่มเกิด ก็จะส่งให้จุดที่คาถาให้ผลจริงๆ ก็คือกำลังใจของเราที่เป็นสมาธิ ยิ่งท่องเป็นสมาธิสูงเท่าไหร่ คาถายิ่งให้ผลมากเท่านั้น สมัยก่อนนะครับ เขาท่องกันจริงจังสม่ำเสมอ ผมเคยรู้จัก อดีตโจรคนหนึ่งแก่มากแล้ว เรียกแกว่าลุง ถามลุง ถามว่าสมัยของลุงทำไมมันหนังเหนียวกันเยอะแท้ สมัยของผมไม่เห็นได้อย่างลุงเลย ลุงบอกไอ้หนู ถึงจะเป็นโจร แต่ถ้าหากรู้ตัวเมื่อไหร่ต้องรีบภาวนา เพราะเราไม่รู้เจ้าทรัพย์จะฆ่าเราหรือเปล่า ไม่รู้ว่าตำรวจจะยิงเราหรือเปล่า ว่างเมื่อไหร่ต้องภาวนา โอ้โหนะครับ ยิ่งกว่าพระอีก เพราะฉะนั้นเขาทำกันอย่างนี้ ทำกันอย่างจริงจังสม่ำเสมอ แล้วพวกนี้เขาก็มีสัจจะนะครับ คำว่ามีสัจจะอย่างโจรสมัยก่อนไปปล้น เขามีสัจจะอยู่ ถ้าหากว่าเป็นของที่เขาใช้อยู่จะไม่เอา เอาเฉพาะของที่เขาเก็บ เป็นของที่เขาเก็บก็จะไม่เอาหมด เอาครึ่งนึง เอา1 ใน 3อะไรอย่างนี้ครับ ถ้าหากว่าเป็นของทำบุญนี่จะไม่แตะต้องเลย ตอนที่ผมอยู่นครปฐมนะครับ มีโจรดังคนหนึ่งนะครับ ชื่อเสือผาดทับสายทอง วันนั้นแกตั้งใจจะไปปล้นโรงสีครับ ปักป้ายล่วงหน้าไว้7 วัน ถึงวันฉันไปปล้นแน่ ถ้าถึงวันนั้นนะ ฉันไปปล้นแน่ ถ้าอยากจะสบายๆก็เก็บเงินเก็บทองใส่กำปั้นรอไว้ ถึงเวลาไปหิ้วเสร็จก็จะไปเลย ไม่รบกวนอะไร ถ้าคิดจะสู้ก็ไปหาคนมา ไปแจ้งตำรวจมาได้ฟัดกัน ปรากฏว่านะครับ เข้าไปถึงในงาน เถ้าแก่โรงสีกำลังบวชลูกชายอยู่ ลูกเสือผาดแทนที่จะได้สตางค์ต้องควักตัวเองไป800ไปให้เขา ถ้าทำบุญอยู่เขาไม่ยุ่งเลย แล้วอีกอย่างถ้าไปบ้านไหนเขาเคยให้ข้าวให้น้ำกิน เขาถือเป็นผู้มีบุญคุณให้อาหารเป็นการต่อชีวิต เขาจะไม่รบกวนบ้านนั้นอีกเลย สมัยนี้ไม่มีหรอกนะครับ มันปล้นกระทั่งพ่อแม่ตัวเอง ถ้าข่าวหนังสือพิมพ์ดูหรือเปล่า มันเป็นสายให้เขาไปปล้น ให้เขาไปขโมยบ้านตัวเองก็มี ในเมื่อไม่มีความจริงจังความสม่ำเสมอขาดสัจจะ เรื่องเหล่านี้ทำไปก็ไม่มีผล สมัยก่อนเขามีครูบาอาจารย์ห้ามอะไรเขาจะทำตามนั้น ห้ามด่าแม่คนอื่น ห้ามลอดราว ถ้าลอดใต้ถุนบ้านเขาทำกันอย่างนั้นเลย ปัจจุบันนี้ผมก็เจอหลายๆคนเดินไปเดินไปเห็นเขามองโน่นมองนี่เลยถามว่าทำไม ระวังอยู่กลัวจะไปลอดอะไรเข้า ถ้าอย่างนั้นเองไม่ต้องเข้ากรุงเทพ เข้ากรุงเทพเมื่อไหร่ สะพานลอยเพียบ <laughs> มันก็รอดจนได้ ทำให้จริง เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของคนจริง ต้องทำจริงจังแล้วจะมีผล ส่วนใหญ่ไปทำทิ้งๆ ทำทำทิ้งๆ ยังไม่ทันจะเกิดผลก็ท้อเสียก่อน ขอบพระคุณสำหรับคลิปนี้ครับ